สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันเช่นเคยในรอบวันข่าวคืนนี้นะครับ เดินหน้าปราบคอร์รัปชันนายกรัฐมนตรีร่วมงานรวมพลเครือข่ายต้านคอร์รัปชันประกาศแนวทางต้านทุจริตทั้งการสร้างความตระหนักรู้ทัศนคติเชิงบวกและสร้างภูมิคุ้มกันให้กับสังคมเชื่อหากแก้ปัญหาทุจริตได้จะสร้างความเชื่อมั่นและดึงนักลงทุนกลับเข้ามาในประเทศไทยได้ ทั้งนี้รัฐได้เปิด 3 ช่องทางเพื่อรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนทั้งตู้ปน181 สายด่วน 1206 และการเปิดเว็บไซต์ Stop Corruption ซึ่งผ่านมาแล้ว 3 เดือนมีประชาชนร้องเรียน 342 เรื่องล่าสุดพบคะแนนการทุจริตของไทยถูกประเมินดีขึ้นจาก 7.5 เหลือเพียง 6.57 ในปัจจุบัน วันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมหมดเวลาแล้วนะครับเราจะกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ